สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับคุณตานพดลนะผม ก็ วันนี้ครับฝนตกนะผมเป็นเวลา บ่าย 2ครับผม ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ เป็นความโชคดีครับ ของผมครับที่คุณตานพดลนะครับผมเอาวัตถุมงคลมาให้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้จะมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
สมุทรสงครามเหรอ
อ๋อ นี่ หลวงพ่ออ้นเหรอ
ไม่รู้เลยหลวงพ่ออะไร
อันนี้ตอนนั้นที่เคยดูกับคุณตาก็เหมือนว่าที่กุที่ไหนนะที่กรุงเทพอ่ะ
ไม่ใช่ที่แรกนึกว่า
ใช่ไหม
ที่วัดไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดนี่ไม่ใช่เขาบอกของ
ไม่ใช่นะ
สมุทรสงคราม
อ๋อ เออครับ
ของบอกสมุทรสงครามของวัดอะไรนะเขาบอกเอา ของเนี่ย เอาผงจากวัดเนี่ยมารวมสร้าง
อ๋อ
พระรุ่นเนี้ย
หลวงพ่ออ้นวัดบางจากใช่ไหมเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ ผมก็ไม่แม่นเหมือนกันครับ
องค์นี้ดังเหมือนกันนะ
ครับ นี่ ทองไมคอนใช่ไหม
ทองหมดเลี่ยมทองหมดอันนี้
ไม่ เห็นออกแดงๆแสดงทอง70
ไม่มัน ทองไม่เต็ม
ทองไม่เต็ม นี่ก็เป็นหลวงปู่ฟั่นนะ รุ่น ล่มโพหรือเปล่า
ไม่รู้ เขาบอกรุ่นนี้ดีใช้ได้
เอา
อะไรไปเลี่ยมให้เด็ก
วัดโพทอง2518รุ่นโพทอง นี่หลวงปู่ฟั่นนะฮะให้เด็ก
เขาบอกรุ่นนี้ดี
นี่ก็จะเป็น
ไม่ไอ้นั่นไงล็อกเก็ตมันหายไป
ล็อกเก็ตที่ติดกับ ครับมงกุฎนะครับ
เลยเอานี่เลี่ยม ทน
ใช่มงกุฎที่ติดตรงหน้ามงกุฎเพชรนะครับของหลวงพ่อวัดท่าซุงครับรุ่น เขาเรียกว่า ล็อกเก็ต ที่สร้างเข็มกัดมงกุฎเพชรนะครับผม
ทันใช่ไหมทัน
ทันครับ
ทัน
ทัน นี่ทางวัดเพิ่งเอา อันนี้ไปทำเข็มกัดเพิ่งปลูกเสกนะครับ มีพระสังกัจจาย
ไม่รู้วัดนี่เปล่า วัดท่าพระหรือเปล่าไม่รู้
นี่ไม่แน่ใจ เก่าแน่นอนนะคาบไข่แล้ว
แน่นอนอยู่นะ
คาบไข่ ยังไม่ได้ส่องเห็นคาบไข่นะผม เหมือนพระกุเลยนะครับ เดี๋ยว
องค์นั้นน่ะจะดูที่วัดไหน
ครับ ครับเดี๋ยวผมลงกล้องดูอีกทีหนึ่งมีไหมครับคุณตานี่อะไร
ไม่มีไอ้นี่รุ่นสี่ปากน้ำ
อ๋อเดี๋ยวผมขอชมหน่อยครับ รุ่นสี่ก็ มีกี่องค์
เหลือองค์เดียวแล้วแจกเข้าไปหมด
<laughs> รุ่นสี่นี้ สร้างปี 2514นะครับผมจำไม่ผิดเลย
รุ่นสี่อ๋อมีอีกนั่นอีกรุ่นของผู้หญิงไงรุ่นสามเหลี่ยม
อ๋อพี่สามเหลี่ยม
รุ่นสี่เหมือนกันรุ่น
สภาพสวยนะผมรุ่นสี่รุ่นสี่ก็จะมีผงรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับผมมาเป็นส่วนผสมนะครับ นี่ประสบการณ์เยอะนะผมประสบการณ์เยอะมาก ทองแดงหมดแล้วแสดงว่าทองประมาณ 70% นะ แต่พระสวย พระสวยทั้งนั้น ในซองนะครับ
เนื้อสวยนะองค์เนี้ย
ครับเนี่ยสวยเนี่ยสวย แล้วก็สภาพสมบูรณ์ด้วย ที่ว่าก็จะมีแบบที่เป็นคราบกุคราบปวกนะที่ว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ย
อ๋อ
จะมีแบบนั้นก็จะเป็นการพิจารณา
มี รู้สึกจะองค์สามเหลี่ยมอ่ะเป็นคาบกลุ่ม
คราบปวกนะ
คาบน้ำท่วม
คราบน้ำท่วม
องค์สามเหลี่ยม
ก็จะเป็น พิจารณา
มีอยู่องค์หนึ่ง
อ๋อ
เป็นสามเหลี่ยม
เดี๋ยวลงกล้องดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลพระองค์นี้นะครับผม เดี๋ยวขอดู ในนี้หน่อยครับ
ไม่มีแล้วอันนี้ผ้าใหม่
พระใหม่อะ
นี่ผ้าใหม่ นี่หลวงคูณเหรอ
อ๋อหลวงพ่อคูณ ใช่ครับ
หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดนี่พระใหม่พวกนี้ อันนี้พกติดตัวเขาเนี่ย
อืม คูณรุ่นรับเสด็จนะสวยครับ
นี่ ตะกรุดครูบาสร้อย
อ๋อ บูชาได้ไหม <laughs> มีคาถากำกับไหมครับ
อะ
มีคาถากำกับไหม
ไม่รู้อ่ะมีหรือเปล่าในนั้น
เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ ไปเลี่ยม เปิดราคาไหมครับเนี่ย
นะ
เปิดราคาไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เปิด
อันนี้ได้มาอย่างนี้เลยแล้ว
อ๋อ
ได้มาอย่างนี้แล้วตอนหลังเมื่อปี2 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปเอาไป ใส่กระเป๋าแล้วผมเอาไปเลี่ยมเลยไป
ครับ
ค่าเลี่ยมที่1,000ฮะ เลี่ยมเงิน
ตอนนี้หลวงปู่ปานนะผม นี่หลวงพ่อปานนะครับแต่ไม่รู้ว่าออกวัดออกที่ไหนนะผมนี่ ครูบาอาจารย์นะครับผม ปานวัดบางนมโค ครับ เดี๋ยวลงกล้องดูอีกทีนะครับนี่ อันนี้ออกที่ไหนคุณตารู้ไหม
ไม่รู้ อยู่ในกล่องผมเลยเอามา พกติดตัว
หลวงพ่อปานนี่ ถึงแม้จะเป็นพระที่ ไม่ใช่พระที่แบบปลุกเสกอ่ะขอให้ไม่รู้ท่านอ่ะเรื่องถึงท่านก็ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะเพราะว่าท่านบารมีท่านเต็มแล้ว
เขาบอก พก ห้าอย่าง
ครับ
หลวงพ่อปานหลวงปู่โต
นี่สมเด็จโต
หลวงพ่อคูณ แล้วก็หลวงพ่อโสธรแล้วก็นี่
ครับ
เขาบอกพกติดตัวห้าอย่าง
นี่หลวงปู่ทวดใช่ไหมครับ
หลวงปู่ทวดแต่ทั้งหลังมันมีสาม
อ๋อ
เจ้าอาวาสอ่ะ
ก็ ในด้านการสะสมบารมีหลวงปู่โตเนี่ยท่าน เคยปรารถนาพุทธภูมิแต่ท่านลาพุทธภูมิท่านนี้เข้านิพพานไปแล้ว เป็นปฏิสัมภิทายานพระอรหันต์ปฏิสัมภิทายานนะครับผม นี่หลวงพ่อปานเนี่ยท่านบารมีเต็มแล้วจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะครับผมก็ต่อจากองค์ที่3จากพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมองค์ที่ นี่ครับบารมีเต็มแล้วนะครับผม หลวงพ่อคูณท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ พระโพธิสัตว์
ใช่ป่ะหลวงปู่โต
ครับ
อันนี้รุ่นหลังมั้งสั่ง
ครับรุ่นหลังแต่ไม่ทราบที่ นี่เดี๋ยวนี้ผมจำได้ที่อันนี้ของผมที่เคยให้คุณตาไป หลวงพ่อคูณเนี่ย ครับ แลกกัน นี่ครับ ไปลงกล้องดูนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาส่องพระก่อนนะครับนี่ครับ ก็สนใจอันนี้แต่คุณลุงไม่ได้ปล่อยคงเก็บไว้ นะครับผมก็ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ